สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับทัพม้ายูนิคอร์นนะครับ กับคุณตังตังตังนะครับ น่าจะรวยตังมาก โอเค เขาเป็นหมากน้ำตาลนะครับ เราเป็นหมากสีแดง โอเค เขาเดิน เหมือนจะเป็นม้าซ้ายหรือเปล่า ไม่ครับ เม็ดทรายนะครับ โอเค วิธีการจัดการเม็ดทรายก็คือ เราจะต้องทะลวงเบี้ยเข้าไปแบบทะลวงแบบทะบวง เอ่อ ทะลวงหนักๆเลยครับ ประมาณนั้น อ่า แล้วก็บังคับให้ เอ่อ เม็ดเขาเนี่ยต้องกินเบี้ยเรา อ่า ยกตัวอย่างอย่างนี้ เออ นะครับ กินเลย เขาต้องถอยเม็ดครับ ไม่เขาก็อาจจะกินดะสู้มา ใช่ ถอยหรือว่ายังไง ถ้าถอยเราจะดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราเอาเม็ดเราขึ้นไปยืนแทน เขากำลังลังเล อ่ะ เราทิ่มเบี้ยตัวนี้ครับ ป้องกันไม่ให้เขาทิ่มเบี้ยลงมา โอเค ก็ดันขึ้นไปครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเรือเราเนี่ยมันช่วยได้เยอะไง ประมาณนั้น โอเคครับ อ่า คุณผู้ชมอยากจะเห็นแต้มนี้ไหมครับ ผมจะทิ่มตัวนี้ขึ้นไปนะครับ เออ ไม่รู้จะทำทำไมวะ <laughs> โอเค เขามากิน เขามากิน อ่า ไอ้นี่เรานะ กิน กิน กินเบี้ยเรา เราเอามากินครับ อ่า เรากินตัวนี้ครับ เห็นไหม โอเค เราก็ต้องถอยมั้ง อืม หรือว่ากินไปเลย กินดะไปเลยดีไหม เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้กำไรจากม้า เอ่อ จากตัวม้าไปแล้วครับ เสียเรือกับโคนกับเบี้ยไม่อะ เซฟเซฟไว้ดีกว่าครับ เพราะว่าเรากำไรแล้ว เออ ใช่ เขาก็ต้องเอาโคนขึ้น เอ่อ เอาโคนกินนะ แต่ว่ารู้สึกเขาจะไม่กินนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไปครับ อ่า กินโคนเลยครับ อืม โอเค เขาเอาโคนไปป้องกันนะ ไปอีกตัวครับ เขาที่มาเราไม่สนใจนะครับ ก็คือต่อๆไปเลยครับ เพราะพวกเราเริ่มเยอะแล้ว พวกเราเยอะกว่า โอเคครับ อ่า เดี๋ยวม้วนนิดนึงครับ ม้วนนิดนึง เขาเดินนี่มา ไม่เป็นไรครับ จัดการ ทิ่มมาก็ทิ่มมาไม่สนใจ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเรือขึ้นไปเล่นแล้ว โอเค ถ้าเขาเดินตัวอื่นที่ไม่ใช่เรือนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลุกกินเรือเขานะครับ อ่ะ คุณผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลุกตอนนี้นะ ตูม นี่ครับ เรียบร้อย บ๊ายบาย เรือสองลำ ใช่ อันนี้คือกำไรเห็นเห็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาเรือไถ ไถโคนเขาให้หมดนะครับ ให้เขากินมาเลย อ่า ยังไงเราก็กำไรอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราเอาเรือไปเก็บเบี้ยเขาให้หมด ถอยลงมาครับ อย่าอย่าซ่ามากไป เดี๋ยวเดี๋ยวตาย โอเค กินเบี้ยตรงนี้ก่อน อืม รู้สึกเดี๋ยวเขาจะเอาเม็ดมาแยงนะ ไม่เป็นไรครับ เราเตรียมทางหนีทีไล่สำหรับโคนไว้ละ โอเค อ่ะ เราก็กินอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค เขาอาจจะเอาโครงโคนเนี่ยมาลุกเราข้างล่างนะครับ โอเค ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา อ่า อย่างนี้ อ่า เราก็กระเถิบนะครับ เราก็กระเถิบอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเม็ดตัวนี้เราป้องกันไม่ให้เขาโค อ่า ป้องกันไม่ให้คนเขาเดิน เดิน โคนเขาเนี่ยเดิน เดินลำบาก เดินแบบไม่สะดวก อ่า โอเค เราก็เตรียมตัวครับ ประมาณนี้ ถอยครับ เดี๋ยวเราเตรียมเอาโคนเนี่ยไปขัดแข้งขัดขาโคนเขานะ เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม โคนเขาก็จะโดนล็อกไว้แล้ว อ้าว ยอมแพ้เลย อีกตาไหมครับ?